เพื่อให้เกษตรกร อำเภอกระแสสินธุ์ได้ได้ได้ผ่านการอบรมตรงนี้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางปศุสัตว์อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาได้เปิดหลักสูตรการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีด้านปศุสัตว์และพร้อมออกประกาศนียบัตรจากสำนักงานปศุสัตว์เขตเป็นการเปิดโอกาสให้ทางกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งและชันโรงของวิสาหกิจผึ้งและชันโรงบ้านแหลมยางและพร้อมด้วยสมาชิกผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงผึ้งและชันโรงในพื้นที่ของตัวเองการเลี้ยงผึ้งและชันโรงเป็นการเริ่มจากเข้าใจสิ่งแวดล้อมของแมลงผึ้งและชันโรงซึ่งปกติผึ้งและชันโรงก็จะมีอยู่ทั่วไป ตามธรรมชาติอยู่แล้วเพียงแต่เราหันมาสนใจ ทำรังให้เขาอยู่และคอยดูแลแมลงรบกวนอื่นๆและหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีทุกชนิดโดยเฉพาะผึ้งและชันโรงเป็นแมลงที่เลี้ยงง่ายสามารถเลี้ยงสร้างเป็นรายได้เสริมได้และเป็นประโยชน์ในการผสมเกสรพืชผลทางเกษตรได้เป็นอย่างดีด้วยเมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าจากสิ่งหนึ่งจากสิ่งเล็กๆที่มีต้นทุนน้อยมากเมื่อทำจริงจังก็จะนำไปสู่สิ่งที่มีคุณค่าอีกมากมาย